ทุกคนนะครับต้อนรับนะผู้บริหารจากธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับต้อนรับผู้บริหารจาก True Fantasia ด้วยขอเสียงปรบมือด้วยครับ เฮ้ยมาทำไมมากมายขนาดนี้แต่ถ้าวันนี้เสียงเบากันหน้าดูขอเสียงให้ไปได้ทีนึงแล้ว โอ้ คุยได้ก่อนนะ วันนี้อีกนานเลยนะฮะวันนี้นะครับ สองคนเป็นตัวแทนแล้วกันอยู่กับผู้พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับผมวีเจสองครับจาก True Music นะฮะวันนี้รับหน้าที่พิธีกรดำเนินงานทั้งหมดถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับนี่ก็คือน้องสาวน้องชายผมเหมือนกันนะครับผมน่ารักมากๆทุกครั้งที่พี่ๆไปเยี่ยมสตูดิโอเนี่ยวันไหนที่น้องเนสจัดรายการนะครับผมเนี่ยจะล้างท้องไปเลย นะฮะเพราะว่าทุกอย่างนี่อิ่มนะครับแล้วแถมว่าน้องเนสพี่สองนี่กลับบ้านไปฝากยามสิเอาไปฝากครอบครัวสิโอ้โหทั้งผลไม้นะครับผมอาหารคาวอาหารหวานเอาไปไหว้เจ้าที่ที่บ้านด้วยยังเหลือพอเลย นะครับผมนะฮะน่ารักมากๆทุกคนโอ้โหนี่แถวหน้านี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่อะไรใบ BN BN N S นะฮะเอางี้คือต้องบอกว่าผมเนี่ยอาจจะมองไม่ครบทุกท่านเพราะว่าทุกคนเนี่ยหน้าตาน่ารักกันทุกคนอยู่แล้ว ขอเสียงบัตร 3,500 หนึ่งทีแล้ว เยี่ยมก่อน ต่อไปขอเสียงบัตร 3,001 ทีครับผม บัตร 2,500 อย่ายอม บัตร 2,000 ให้ดังกว่า เอาเงียบเลย บัตรแต่ผมว่าบัตรต่อไปนี่ต้องดังที่สุดเชื่อผมไหม อ๋อ 1,800 ใช่ไหม1,800 ขอเสียง 1,800 หนึ่งทีนะ ถึงแม้จะอยู่ข้างหลังแต่ก็ส่งเสียงให้รู้ว่าข้ายังมีตัวตน เหลือบัตรอะไรอีกฮะ1,000 1,000อย่ายอมเสียงมา สุดยอด น่าสุดยอดมาก เป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ข้างหลัง เห็นไหมบัตร 3,500 หัวเราะเยอะคราวหน้าห้ามพลาด 3,500 รู้เปล่า แต่ผมว่าต่อไปเนี้ยบัตรเนี้ยจะดังที่สุดขอเสียงบัตรฟรีหนึ่งทีครับผม โอ้โห เดี๋ยว ภาคภูมิใจมากเลยตรงนั้น ดูมีความแบบเฮ้ยเราโคตรภูมิใจอ่ะนะฮะ ตอนรับจากนะฮะน้องๆเพื่อนๆ AF ที่มาเชียร์ด้วยครับผมนะฮะน้องกฤษนะครับผมน้องปอน้องไอซ์น้องเคนะฮะหลายท่านเลย ต้องยืนเอามือกุมไข่หรือเปล่าครับผม เราจะได้กลับบ้านแล้วเราจะกลับบ้านหรือเปล่า ครับผมสัปดาห์นี้พวกเขาทำงานกันอย่างดีนะฮะอ่ะตอนนี้ก็ได้เวลากันแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับนะฮะน้องทั้งสองคนสักหนึ่งนะครับผมโอ้โหผมเนี่ยปลื้มใจแทนจริงนะฮะน้องๆแฟนคลับเนี่ยนะครับมากันเยอะมากนะอ่ะตอนนี้ต้อนรับน้องไบร์ทน้องเนสครับ อ่ะจ้าจ้าเฮ้เฮ้เฮ้เออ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 จ้า
ไม่มีอะไรให้โชว์เดี๋ยวขายสวยบอกเลยเดี๋ยว
สวัสดีน้องไบร์ทน้องเนสนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่สองนี่ต้องบอกเลยว่ากับประชากรที่ไบร์ทเห็นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ขาไม่ถึงว่ะ
อึ้งอ่ะไม่ถึง เขามีฉายาว่าอะไรนะ คู่อะไรนะ สองเตี้ย ไม่ได้ด่าผมใช่ไหมครับผม
ไม่มีนะ พี่สองสูงอยู่
อ๋อครับผมนะฮะ อ่ะวันนี้
ครับ
นะทักทายแฟนคลับเมื่อสักครู่นี้ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่สองขอถามนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะยังอะไรเคลียร์เก้าอี้ก่อนเคลียร์เก้าอี้กันก่อนนะฮะ
ถามได้เลยค่ะ
นะฮะนี่เป็นครั้งที่3แล้ว
ค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตแต่ว่าคราวนี้จัดเป็น fan meeting
ใช
นะครับผม่ทำไมถึงจัดเป็น fan meeting ครับคราวนี้ฮะ
ถามว่าต่างกันไหมเหรอ ไม่ต่างใช่ไหมทุกคนก็เหมือนว่ามาดูคอนเสิร์ตเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังมีความพิเศษคือต้องการจะให้ทุกคนเนี่ยใกล้ชิดกับพวกเรามากขึ้น
ครับผม ฮะ ครับ
แค่นี้ยังไม่พอนะ
ยังมีอะไรอีกฮะ
ให้มันดมซอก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 อะไร
โอ้
หลายๆซอก
ถามก่อนเขาอยากดมไหม
เอาเหรอ ว่าเลย อยากให้ดมอ่ะ
ครับผมอยากให้ดมใช่ไหมแต่ดมขึ้นมาดมเฉยๆไม่ได้ต้องมีของแลกเปลี่ยนนะฮะอ่ะน้องเนสเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ
fan meeting ครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะคะ คือจริงๆเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปินเกาหลี แล้วก็ได้ไปดูคือ
ครับ
fan meeting ของเกาหลีแล้วคือไม่คิดว่าเราเนี่ยศิลปินไทยแล้วจะมีอย่างนี้บ้าง
ครับ ครับ
คือดีใจแล้วตื้นตันมาก
นี่ เราก็เกาหลีไม่ชอบ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่มีอะไรก็
เออคิดไม่ทันเลยคิดไม่ทัน
ไม่แถวบ้านเขาก็เรียกไว้สุดหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ เราเรียกไทยไทยไทยนะครับอ่ะน้องไบร์ทนะครับผม
ใช่
ค่ะ
fan meeting ครั้งนี้แฟนคลับมาเยอะอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหก็ เกินเป้านะครับผม
ครับ เฮ้ยอะไรพี่ วัยรุ่นข้างหน้านี่บอกเกินเป้านี่แบบกรี๊ดขึ้นมาเลยยังไงครับผม
ไม่ใช่เป้านี้ ก็ดีใจดีใจครับทุกคนยัง ป้ายไฟโชคดีที่ป้ายไฟยังไม่หายนะฮะ
เอา
ยังถือกันมาเยอะนะก็ดีใจมากๆครับผมที่อุตส่าห์เดินทาง
ครับ
บางคนจากต่างจังหวัดมาถึงกรุงเทพ
อ่
โอ
นะ
า
้มีมาจังหวัดไหนบ้างฮะมีจังหวัดไหนบ้างฮะ
ใช่
หาดใหญ่สุราษฎร์
ไหนบ้างนะ
แม่กลอง มีแม่กลองด้วยเหรอครับน่าจะฝากปลาทูสักเข่งสองเข่ง ขอนแก่น
มี
ที่ไหนครับคุณพี่ ฮะ เชียงใหม่
เชียงใหม่
มากันเยอะเลย
มาเยอะหลายภาคค่ะ
ครับผม
ใช่
นะฮะต้องบอกว่าพี่ๆเหล่านี้เนี่ยครับเป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่อยู่ในบ้าน
ครับผม
ค่ะ
นะครับอยู่ในบ้านในซีซั่นที่ 9 ตอนนั้นยังเป็นนักล่าฝันอยู่เลยยังไม่เป็นศิลปินนะฮะพี่ๆบางท่านเนี่ยนะครับ
ถูกต้อง ใช่ พี่ๆใช่ไหมคะโอเคโอเคโอเค
พี่ๆให้เรียกพี่ป่ะหรือให้เรียกน้อง
พี่พี่
นะครับผมนะฮะเขาชอบนะ
เออเขาชอบเขาชอบ ใช่
บางทีเนี่ยเราเนี่ยนอนหลับไปแล้วเขายังไม่นอนกันเลยนะ
เขาหิวไงเขากินอีกรอบนึง ก็เลยยังนอนไม่หลับแน่นท้อง
นั่งเฝ้าพวกเรานะครับผมตั้งแต่ซีซั่นที่
อ่า
9 จนมาถึงตอนนี้ 2 ปีกว่าแล้วรู้สึกไงบ้างน้องเนส
ใช่ รู้สึกแก่เนาะเพราะว่าคือมันเร็วมาก2 ปีเราก็ยังนึกถึงว่าตอนช่วงที่เราประกวดมาเนี่ยเราจะแบบ จะได้ออกตอนไหนเนาะคือแบบเราก็เป็นผู้หญิงอะนะคะ
ครับผม ฮะ
คือเราทำใจไว้แล้วตอนเข้าบ้านมานี่อ่ะแรงโหวตมันต้องน้อยอยู่แล้วเราต้องแบบพยายามให้เต็มที่แต่คือเฮ้ยดีใจอะอยู่ถึงวิคสุดท้ายเลยนะอยู่ใน 5 คนสุดท้ายแล้วก็เออดีใจแล้วก็เนี่ยมีทุกคนที่คอยรักแล้วก็คอยสนับสนุนทุกคนนะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ตกหลุมรักสาวอีสานคนนี้นะคะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับผม
ฮักเราไปฮักเราไป
เออ ต้องไปครับผม
อะไรหัวเราะอะไรหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าเออเออเออ
แหมนี่ก็ตกหลุมรักสาวอีสาน
เขาต้องให้ผู้ชายหยอดไม่ใช่ผู้หญิงหยอด
เหรอ
อะไรเราเนี่ย
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนเนาะ
นั่นน่ะสิ
ตั้งแต่ในบ้านแล้วก็จีบไปคนแรก
เวทีจะลุกเป็นไฟหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ พี่สองต้องให้อธิบายก่อน
ว่ามาแถลงข่าวเลย
คือเนี่ยเป็น คนที่สังเกตคนนะ
ฮะ
ใครที่แบบว่าชอบแอบด้อมๆมองๆ
ฮะ
เฮ้ยมีอะไรกับเราเปล่าคุยได้นะ
เออเออ
เราใจใจไง
อ่า
แมนแมนคุยกันคลัช
เราที่เราแอบมองเรานี่ไงเห็นสิวไง
เออ ใจเย็นใจเย็น
อย่าเรามีเม็ดนิลอยู่ข้างหน้านะ
เออ เห็นไหม นะฮะเดี๋ยวถามน้องไบร์ทบ้างนะตั้งแต่2
ครับผม
ปีไปแล้วนี่ซีซั่น11น้องใหม่มาแล้วเขายังรักเรากันอยู่เลยนะฮะรู้สึกไงบ้างครับผม
อ่า ใช่ไหมคะ
เริ่มไม่มั่นใจ
เขาถามเขาถามเขา
ขอโทษไหมขอโทษ
เดี๋ยวเงียบก่อนนะ ก็เกินคาดเหมือนกันนะครับผมก็ตั้งแต่เข้าบ้านแล้วเราก็ไม่คิดว่า จะมีแฟนคลับหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะมีแต่คนขับไล่วะ
ทุกข์ใจทุกข์ใจเกิดการทุกข์ใจขึ้นมา
ใช่แต่ว่าพอรู้สึกว่าตอนเราอยู่บ้านเล็กพอเข้าบ้านใหญ่ได้นี่เราก็เริ่มมั่นใจแล้ว
ฮะเออ
เฮ้ยเราไม่ใช่เล่นนี่วะ
เออ เฮ้ยนี่เราแอบมองเขาอย่างที่บอกนี่ตั้งแต่บ้านเล็กเลยเหรอ ใช่ใช่
ทำตัวมานั่งใกล้ๆคือตอนที่หนูอ่ะยังไม่คือหนูเข้าห้องน้ำช้าใช่ปะ
ดีนะไม่อยู่นะเมาพี่ หน่อยเล่าให้พี่ฟังหน่อย เอาเลยเลย
ตอนแต่ละคลาสจะมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเออค่ะ
จะรอหนูมานั่งก่อนนะ
ค่ะค่ะอ๋อเหรอ แล้วคนอื่นก็ไม่มาด้วยกัน
ไม่ใช่หนูว่าพี่
นะฮะ
ที่อื่นก็ว่างนะหนูก็ว่าอ้าวทำไมทุกคลาสไบร์ทต้องมานั่งต่อเราตลอดเลยว่า
เออ เออเออใช่
พี่ไอ้นี่มีอะไรอ่ะ
พี่ไม่เคยสังเกตแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
พี่ลองไปดูเลยหนูก็เพิ่งรู้สึกตัวนี่แหละ
เออ นี่ไงนี่ไง เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรฮะ
ไม่เขาคิดไปเอง
กล้าปฏิเสธเปล่า
โอ้โห
หยอดหยอด
เออ
คนเขาหัวเราะ
เล่นแรงนะ
นี่หนู
โอเคต่อเลยครับพี่สอง
อ่ะนี่หนูหยอดหลายดอกแล้วนะครับผมนะฮะ
จ้าจ้า
นะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวความสนุกสนานนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะพี่ๆทุกคนครับผมเดี๋ยวให้น้องไบร์ทน้องเนสเนี่ยนะครับฝากแฟนๆสนุกไปกับเราในวันนี้สักนิดหนึ่งครับผมเชิญครับ
นะก็อยากให้ทุกคนร่วมมือกันนะครับผมวันนี้นะก็อย่างว่าเป็นแฟนมีตติ้งนะครับผมอาจจะมีเกมแบบว่าเล็กๆน้อยๆก็ขอความร่วมมือหน่อยแล้วกันนะ รู้ว่าหลายคนหนีงานมา
พี่ดูนี้วันนี้วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอครับผม
บางคนไม่อยากออกสื่อ
มาจากต่างจังหวัด
อ๋อ
ใช่
บางคนเขาเป็นคุณครูเขาเป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ถ้ามาตาม AF ปุ๊บตามดารามันเสียศรัทธา
โอ้โห ผมรู้สึกคุณนับถือ ไม่จริงๆรู้สึกแยกแยะออกว่าเออเนี่ยชีวิตความสุขของคุณครูเขา
อยู่โรงเรียนโหดนะ
เป็นไงเป็นไง
ก็เจอ
อ่า
ไม่ได้ลูกศิษย์ไม่นับถือ
เป็นช่วงปล่อยอารมณ์กับคุณครูไปนะฮะวันนี้สนุกสนานเต็มที่น้องเนสครับผมเชิญครับฝากนิดนึงจ้ะ
เออใช่ใช่ ก็ให้ทุกคน ทิ้งอะไรที่ไม่ดีออกไปนะคะมารับความสุขในวันนี้นะคะรับรองว่าทุกคนให้เรามาเท่าไหร่เราให้มากกว่า 3-4 เท่าเลยครับผม
อ่ะโอเคชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวสนุกสนานกันเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มเกมแรกเลยดีกว่า
นะ
นะฮะอ่ะอย่างนี้นะครับน้องไบร์ทน้องเนสจะเล่นกันเลยไหมจะเล่นกันเลยไหม
เล่นเลย
เล่นเลย
เล่นเลยนะ
รออะไรอยู่
อ่ะโอเคทีนี้เนี่ย เรื่องด้วยประชากรของเราเนี่ยโอ้โหมากันหลายร้อยคนนะฮะผมเองจะให้ยกมือแล้ววิ่งขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไม่มีการยุติธรรมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีกล่องนะฮะเป็น
ค่ะ
lucky number นะฮะที่หยอดเป็นรหัสนะฮะนี่ของรางวัลของเรานะครับทุกท่านครับของรางวัลของเรานะครับเป็น
ฟุ้งฟิ้งอ่ะ
standee นะครับน้องไบรท์น้องเนสนะครับมีทั้งขนาดนะครับผมใหญ่ขนาดเล็กนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ น้องไบร์ทน้องเนสจับคนละ3คนนะฮะรวมทั้งหมดเป็น6คนที่จะมาเล่นเกมนะเกมนี้มีชื่อว่าแฟนพันธุ์แท้ไบร์ทเนสนะฮะ ทุกคนจะต้องรู้นะฮะเดี๋ยวจะมีกระดาษคำตอบนี้ให้นะ
ห้ามปฏิเสธนะ
มาใครที่ชื่อตัวเองนะรีบขึ้นมาบนเวทีเลยนะจ๊ะ
หมายเลขแรกนะครับผม
หมายเลขแรก
S24
จะเป็นเลขที่นั่งตัวเองนะฮะ
S24 ครับ
S24 นะฮะ
ใช่
S24 เชิญเลยครับผม S24
มาเลยมาเลยมาเลย หมายเลขที่2ครับ
ครับ
C5
C5
ไม่ขยับเลยอยู่ไหนอะ
C5 อยู่ไหนจ้าแถว C
C5 ครับ
แถว C ครับ มาไหมจ๊ะ
หมายเลขต่อไปนะครับผม
ครับ
T26
T26 ไม่ใช่ T25 T25 ออกกำลังกาย
T26 T26
T26 นะฮะ
3คนครับขึ้นมาเลย
C5 มีไหมครับ C5 เอา C5 โอเค
สวัสดีค่ะ
จับคุณแม่จับคุณแม่หน่อย
ของเนสเหลืออีก3ใบ
อันนี้ C5 นะครับ C5 T26 มายังฮะ เชิญฮะเชิญฮะ
ได้3คนแล้วของเนสอ่ะ
ของน้องเนส
ของหนูบ้างไหมคะผู้โชคดีคือ R16 ค่ะแถว R16 อยู่ไหน
R16 R16 อยู่ไหนจ๊ะ
มาแล้วมาแล้วต่อไปนะคะแถวต่อไปคือ H 21ค่ะ H2 นะคะ H2 21
ครับผม
และสุดท้ายก็คือ Q แถว Q 4ค่ะ Q 4
Q4 นะฮะ
ทวนนะคะทวนนะ
โอเค
R16 H 21 Q
ครบแล้ว
4ครบยัง
ครบแล้วนะครบแล้วนะ
เอาครบแล้ว
ครบแล้วโอเค
ครบแล้ว
ครบแล้วอ่ะ
เย
น้องไบร์ทเชิญครับน้อง้ไบร์ทเชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เดี๋ยวขยับขึ้นหน้าสัก2 ก้าวแล้วกันนะครับผม
ผู้โชคดีขึ้นมาเลย
นะฮะ
ไม่ต้องเขิน อ๋อมันเบี้ยวค่ะมันเบี้ยว
มันโอเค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 นะฮะเชิญฮะ อ่ะตอนนี้นะเกมแฟนพันธุ์แท้ไบเนสนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ได้
ครับ ขอทราบชื่อเสียง
ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อจลีบุญชิดค่ะ
ชื่อเล่นครับก็ได้ฮะ
พจน์ค่ะ
พี่พศนะครับพี่พศนี่มาจากจังหวัดไหนครับผม
พี่พศ อุบลราชธานีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดนะครับผมประทับใจในตัวน้องไบร์ทน้องเนสบ้างครับ
ทุกอย่างค่ะ
เป็นคำตอบที่ครอบคลุมทุกสิ่งจริงๆนะครับผมนะอ่ะท่านต่อไปขออนุญาตถามสักนิดหนึ่งนะสวัสดีครับคุณพี่ครับชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับ
ชื่อเฉลียวค่ะ
พี่เฉลียวครับผม พี่เฉลียว พี่เฉลียวมีสมาธิมากๆพี่เฉลียวไม่ได้มีอะไรในใจมาในวันนี้พี่เฉลียวเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับขออนุญาตครับ
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพนี่เองแล้วทำไมรักน้องไบร์ทน้องเนสครับผม
ก็เป็นเด็กที่น่ารักทั้งคู่ค่ะ
พี่เฉลียวนี่เป็นอาจารย์โรงเรียนไหนหรือเปล่าครับ ขอบคุณพี่เฉลียวนะครับผมท่านต่อไปครับสวัสดีครับชื่อเล่นจาก
ชื่อเล็กค่ะ
พี่เล็กนะฮะพี่เล็กเนี่ยซื้อขนมฝากน้องไบร์ทน้องเนสบ่อยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
อยู่ไกล
ไม่ พี่ออกทีวีเอานี้เอาพี่โกหกบ้างก็ได้คนเยอะแยะจะพูด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วย นะฮะรู้เปล่าน้องไบร์ทน้องเนสชอบกินอะไร
ชอบกินแกงใต้ผัดพริกอะไรสักอย่าง ไม่ชอบกินส้มตำค่ะ
อ๋อตัวจริงคราวหน้าผมมาชอบกินหมูย่าง ขอบคุณพี่เล็กครับ เดี๋ยวฝากผมด้วยนะฮะสวัสดีครับผมชื่อพี่อะไรจ๊ะ
พี่เยาค่ะ
พี่ยาวจากจังหวัดไหนจ๊ะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะครับผมประทับใจในตัวน้องสองคนนี้บ้างจ๊ะ
สวยหล่อค่ะ เก่งด้วยค่ะ
ด้วย
ค่ะ
อย่าลืมส้มตำกับแกงใต้นะครับครับผมนะฮะขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับโอ้วัยรุ่นนี่วัยรุ่นนี่คนนี้เลยสวัสดีครับผมคุณพี่อะไรจ๊ะ
ชื่อพรสวรรค์ค่ะ ชื่อเล่นป้าติ๋มค่ะ ค่ะ
ป้าติ๋มนะครับผมป้าติ๋มนี่ร้องเพลงน้องไบร์ทน้องเนส dance ได้ไหมฮะ
ยอมสารภาพเลยค่ะว่า dance ได้แต่ร้องไม่ได้
อย่างนี้นะ ต้องรอดูลีลาป้าติ๋มนะครับทุกคนนะเดี๋ยวน้องสองนี่ขอลีลาป้าติ๋มมาเลยครับ โอเค ขอบคุณนั่นเองที่จัดให้ชุดใหญ่ขนาดนี้นะครับผมนะ จัดไม่ได้ดูวัยพี่เขาเลย ว่าเขาวัยรุ่นขนาดไหนนะฮะสวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเล็กค่ะ
พี่เล็กครับผมได้จากจังหวัด
โคราชค่ะ
โคราชนะครับผมมาเจอน้องเนสนะครับผมประทับใจอะไรในตัวน้องสองคนนี้บ้างจ๊ะ
หล่อแล้วก็สวยแล้วก็เก่งค่ะ
สวยเก่งนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคขอบคุณครับและล่าสุดโอ้นี่ถือป้ายด้วยไม่แพ้ไม่ละทิ้งคอนเซ็ปต์นะฮะ ไม่คิดว่าเล่นเกมจะถนัดหรือไม่ถนัด ไม่สนใจนะครับผมชื่อพี่อะไรจ๊ะ ป้าเกียงนะวันนี้ป้าเกียงมากันกี่คน
สองคน
สองคนนะครับมากับใครล่ะ
รู้จักหมดเลยอาจารย์
อ่า เป็นครอบครัวเดียวกัน
นะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้ป้าเกียงเต็มที่นะครับผมใส่ไม่ยั้งเลยนะเต็มที่เลยนะอ่ะเกมของเราทักทายกันแล้วพอรู้จักกันบ้างแล้วนะครับน้องไบร์ทน้องเนสนะครับเกมแฟนพันธุ์แท้ไบรท์เนสนะฮะเดี๋ยวจะ
ครับ
อืม
มีอุปกรณ์แจกให้เชิญครับพิง โอเคอ่ะงั้นนี่เดี๋ยวน้องไบร์ทน้องเนสนี่นะครับ ไปเช็ดหน้าแป๊บหนึ่งซับหน้าแป๊บหนึ่งซับหน้าเป็นคำสั่งของผู้ใหญ่นะครับผม ไปเถอะครับผม ไป
โดนไล่แซวหน้ามัน
นะครับ ซับหน้ามันก่อนนะครับผม ซับหน้ามันไม่ได้ไม่ได้หน้าต้องเป๊ะนะฮะหน้าต้องเป๊ะเพื่อทุกท่าน